อัปเดตล่าสุดนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้ปกคลุมไทยด้วยกำลังแรงอย่างต่อเนื่องการเกิดฝนหน้าเขาก็จะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ในวันนี้จับตา สามสิบ จังหวัดรับมือฝนตกหนัก ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนจนถึง สาม กรกฎาคม จากลมล่าง แปดร้อยห้าสิบ เอ็กโตปาสกานะครับเราก็จะเห็นว่าตัวของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้ปกคลุมไทยด้วยกำลังแรงสังเกตนะครับในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยความเร็วลมของมรสุมมากกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหมายความว่าฝนหน้าเขามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในพื้นที่ด้านตะวันตกของภาคกลางและด้านตะวันตกของภาคเหนือ ลองคิดภาพตามนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มันวิ่งมาแล้วปะทะกับภูเขาเมื่อเกิดการปะทะกันแล้วนะครับก็จะเกิดการยกตัวของฝนฝนดังกล่าวก็จะเคลื่อนตัวตามลมห้าร้อยเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางเหมือนกับเมื่อวานตอนเย็นนั่นเองครับ สำหรับบริเวณภาคใต้เป็นข่าวดีนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการฝนเพราะว่าทางลมมรสุมเริ่มเบี่ยงเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้มากขึ้นนะครับ เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลเขาขึ้นฝั่ง เมื่อเขาขึ้นฝั่งแล้วความแรงของเขาก็จะอ่อนลงแล้วมรสุมก็จะเบี่ยงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้มากขึ้น และเราสังเกตนะครับในพื้นที่ภาคเหนือกับอีสานตอนบน ทางลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนจนถึง สอง กรกฎาคมนั้นทางลมก็ยังคงมีการพัดยกอย่างต่อเนื่อง บวกกับพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกกับอีสานบนและภาคเหนือตอนบนเป็นพื้นที่ที่มีร่องมรสุมพาดผ่านนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับในพื้นที่ประเทศเวียดนามก็มีเทือกเขาอันนำเป็นเทือกเขาสูง เมื่อมรสุมมีการพัดยกขึ้นไป ไปปะทะกับภูเขาอันนำบริเวณเวียดนาม เมื่อปะทะกันแล้วพื้นที่ประเทศลาวและอีสานฝั่งตะวันออกก็จะมีฝนตกทันทีซึ่งจะเกิดขึ้นได้ในช่วงตั้งแต่ สามสิบ มิถุนายนจนถึง สอง กรกฎาคมนะครับ สรุปนะครับว่าทั่วไทยการเกิดฝนเน้นๆเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ภาคกลางฝั่งตะวันตก และฝนจากภาคกลางฝั่งตะวันตกอาจจะเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออกเพราะเป็นพื้นที่รับลมมรสุมฝนตกอย่างต่อเนื่อง ภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคเหนือตอนบนอีสานบนและอีสานฝั่งตะวันออกมีฝนตกนะครับซึ่งจะมีฝนตกโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามาดูในส่วนของลมบนกันต่อนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสามกรกฎาคม ก็จะพบว่าในช่วงวันที่สามสิบนะครับเราสังเกตดีๆมีการหมุนวนของลมห้าร้อยในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดสุพรรณบุรี บวกกับทางลมโดยรวมนะครับในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนก็เป็นทางลมจากทิศตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นลมล่างก็เป็นลมตะวันตกลมบนก็เป็นลมตะวันตกมันก็จะเหนี่ยวนำซึ่งกันและกันโอกาสสูงนะครับที่จะเกิดการยกตัวของฝน และลมห้าร้อยเมื่อเขามาจากทิศตะวันตกนะครับมันก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะนำพาฝนมาจากเมียนมาเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือมากขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นไทยตอนบนในช่วงตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนายนจนถึงสองกรกฎาคมนั้น ลมฝ่ายตะวันตกปกคลุมฝนจะเคลื่อนตัวจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะครับเน้นในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและอีสาน ซึ่งฝนจากพื้นที่ภาคกลางเมื่อก่อตัวแล้วก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่อีสานล่างฝนในพื้นที่ภาคตะวันออกก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่อีสานล่างดังนั้นต้นเดือนกรกฎาคมอีสานล่างก็ต้องระวังนะครับการเกิดฝนจรจากพื้นที่อื่นเข้ามาเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ส่วนภาคใต้ลมบนค่อนข้างอ่อนนะครับการเกิดฝนเมื่อก่อตัวแล้วมันก็จะเคลื่อนตัวค่อนข้างช้าและฝนก็จะไม่ตกเป็นบริเวณกว้างตกในพื้นที่เล็กๆก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตสภาพอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่สามสิบมิถุนายนจนถึงสองกรกฎาคม เรามาดูสภาพอากาศในแต่ละภาคภาคเหนือนะครับในวันนี้มีฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับมีฝนตกหนักในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์และจังหวัดตาก ส่วนอีสานนะครับในวันนี้มีฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เน้นจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิกาฬสินธุ์และจังหวัดมุกดาหาร ภาคกลางนะครับในวันนี้มีฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ กับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในจังหวัดอุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาคร ภาคตะวันออกนะครับในวันนี้มีฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นพื้นที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดซึ่งต้องระวังเรื่องฝนตกหนักสำหรับคลื่นลมนะครับก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเมื่อมีฝนฟ้าคะนองทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับในวันนี้ฝนตกเพิ่มขึ้นมาหน่อยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เน้นจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีสำหรับอ่าวไทยทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรเมื่อมีฝนฟ้าคะนองนะครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกในวันนี้มีฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เน้นจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่นะครับ สำหรับทะเลอันดามันตอนบนก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร เมื่อมีฝนตกทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร เมื่อมีฝนฟ้าคะนองนะครับ ทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลก็มีฝนตกประมาณ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ รวมถึงต้องระวังเรื่องฝนตกหนักนะครับ ซึ่งเมื่อวานพื้นที่ภาคกลางเนี่ยมีฝนตกหนักหลายจังหวัดนะครับ จากการที่ฝนมาจากพื้นที่เมียนมาข้ามมาตกในพื้นที่ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑล ซึ่งมาดูปริมาณน้ำฝนนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ จนถึง สอง กรกฎาคมว่าเป็นอย่างไร โดยในวันที่ สามสิบ นะครับ การเกิดฝนส่วนใหญ่ก็จะกระจุกตัวในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ อีสานฝั่งตะวันออกทั้งหมดเลย รวมถึงพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ซึ่งภาคเหนือฝนค่อนข้างตกดี ภาคกลางฝั่งตะวันตกฝนตกดี อีสานฝั่งตะวันออกฝนตกดี ภาคตะวันออกฝนตกดี ส่วนภาคใต้ฝนตกไม่ดีเท่าไหร่ เน้นภาคใต้ฝั่งตะวันตกซะมากกว่านะครับ สำหรับ หนึ่ง กรกฎาคม ภาคใต้เริ่มมีฝนตกมากขึ้นนะครับ ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก พื้นที่ภาคตะวันออก อีสานก็มีฝนตกกระจายตัวดีในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ภาคเหนือก็มีฝนตกกระจายตัวดีเหมือนกันนะครับ ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สำหรับภาคกลางฝั่งตะวันตกฝนก็ยังตกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องระวังฝนจะข้ามมาตกในพื้นที่ภาคกลางตอนกลางได้ด้วยนะครับ สำหรับในวันที่ สอง กรกฎาคม พื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ฝนตกหนักหลายจังหวัด พื้นที่ภาคตะวันออกฝนตกทุกจังหวัด อีสานตกหนักสุดๆนะครับ ในช่วงวันที่ สอง กรกฎาคมทุกจังหวัด ภาคเหนือเน้นภาคเหนือฝั่งตะวันออก ภาคเหนือตอนบน และภาคเหนือฝั่งตะวันตก ส่วนภาคกลางก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันออก และภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ ซึ่งภาคกลางฝั่งตะวันตกเมื่อเกิดฝนแล้ว ฝนก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางตอนกลางนั่นเองครับ สรุปนะครับในช่วงวันที่ สอง กรกฎาคม ไทยมีฝนตกหนักทุกภาคนะครับ สำหรับวันที่ สาม กรกฎาคมอีสานก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนอย่างต่อเนื่องกับภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์รวมถึงกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ